ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าตัวเท่านั้นนะครับ แต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับ ตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
ปุ๊บมึงเอาแต่ ข้าวหน้าเป็ดใช่ไหมไม่เอา
อะไรก็ได้ที่อร่อยเอามาเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาข้าวหน้าเป็ด
มึงอะไรที่ดูอร่อย อะไรที่ดูอร่อย
กูก็ เอาเป็นข้าวหน้าเป็ดพิเศษต่อแยกไปถุงหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ สวัสดีทุกคนครับ
เอาข้าวเหนียวมะม่วงเปล่า
สวัสดี สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
ไอ้บุ๊คข้าวเหนียวมะม่วงเปล่าไม่น่าเอาแน่เลยสภาพ
เอาดีข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย
เอาข้าวเหนียวมะม่วงชุดหนึ่งครับ
ทำไมเอฟเฟกต์ไม่ดังวะ
ชุดเล็กก็ได้ครับ ชุดเล็กก็ได้ครับ
สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งเอฟเฟกต์ไม่ดัง
เดี๋ยวมาเอา
แก้ไงวะเนี่ย แก้เอฟเฟกต์ไงวะเนี่ย แล้วนึงนะแก้เอฟเฟกต์ไม่ดังก่อนทำให้เป็น โอเค อีกทีนึง ไม่ค่อยดังเท่าไหร่วะ โอเคดังขึ้น ตลาดกลาง RO เน่ามากเลยตอนนี้ คิดยังไงกับดราม่าตอนนี้ครับไม่ใช่ ROX นะครับปัญหาทนายตั้มกับทนายเดชา คือเรื่องดราม่า ROX เนี่ย เราทุกคนก็รู้กันแหละ แต่ไอคลิปตำรวจบีบคอเนี่ยไอคลิปตำรวจเอาถุงคลุมเนี่ย โอ้โหดูแล้วแบบว่า เอาจริงดิ เฮียมึงดูหนังฝรั่งมากไปปะเนี่ย คือแบบ คือรู้สึกหดหู่มากแบบโหเฮียนี่ประเทศไทยเหรอวะสัตว์ มึงกะจะเอาขุมทุงขุม ถุงคุม กูรู้แหละว่ามึงคงดูสภาพแล้วไม่ได้ตั้งใจให้เขาเสียชีวิตแต่แบบ มึงดูหนังมากไปปะ มึงคิดว่าเขาเอาถุง มาคุมแล้วเขาจะไม่เป็นอะไรวะเฮ้ยแบบเย็ดแม่งโคตรหดหู่อะเมื่อวานอะ แล้วกูกดเอฟเฟกต์คำทำไมเนี่ย ผมไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะครับผมกดผิดจริงๆ แล้วพอเขาเสียชีวิตก็แบบโอ้โห คนเราขาดอากาศหายใจแค่ ผม สัก10 วิคือผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยจมน้ำหรือเปล่าแต่ผมเคยจมน้ำมันโอ้โหมันสุดมากเลย พี่ stream หรือยังครับถ้าไม่ stream แล้วมึงจะเห็นกูไหมล่ะ Hello bro, have a good day today. Hope you get red root bro. Thank you พี่กอสครับ มีเอฟเฟกต์อื่นบ้างไหมมีครับมีเต็มเลยฮะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มีทั้งหมด15เอฟเฟกต์ครับ เดี๋ยวจะเอา light ออกเยอะเกินมันคือพอมันดังตึ้งก็หันทีหนึ่งตึ้งก็หันทีหนึ่งตึ้ง ปวดคอ เนี่ยกูก็หันอย่างเงี้ย เอาออกไงวะ light คือขอโทษทีนะกู ปวดคอขออนุญาตเอาไลฟ์ออกนะ คอกูปวด แล้ว Facebook หายไปไหนอะ คนดู Facebook กูหายไปไหนละ ทำไมจำนวนคน Facebook ไม่ขึ้นแป๊บสักครู่นะครับขอแก้ก่อน เอาขึ้นละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะทำยังไงให้มันไม่เด้งตลอดเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิดแม่งเลยสัตว์ไม่ไหวแล้ว กูไม่ต้องทำหากินพอดีกระดึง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  กูปิดไปแล้วไง มันยังมีเสียงอีกอะ ไอ้ เหี้ยหลอนแล้วเนี่ย
หยัง
มึงมาจากไหนเสียงมาจากไหนกูปิดไปแล้วมึงมาจากไหน อย่าว่าแต่มาม่าเลยตอนนี้เนี่ย ไอเสียงกระดึ้งกระดึ้งเนี่ยทำกูหันแล้วหันอีกเนี่ย เนี่ย ปิดแม่งหมดละทุกอย่างละเอาเลย มึงจะดังอีกไหมฮะมึงจะดังอีกไหม เมื่อวานกูแก้ทั้งคืนแล้วเนี่ยกระดึ้งกระดึ้งเนี่ยคิดว่ามันหายแล้วเนี่ย มาดิ ยังมาอีก มึงมาจากไหน มึงไปให้พ้นๆที จะมาอีกไหม ปิดไม่ ลบแม่ง นี่ กูต่อยจอแตกแม่ง <coughs> มาม่ารสอะไรอร่อยสุด มาม่าไวไวผัดฉาแห้งอร่อยสุดครับ เป็นคนในกิวบอกว่าเป็นช่องเดียวที่ด่าคนกดไลค์ ช่องผมค่อนข้างเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า มี character ที่ชัดเจนคือกูไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้น รวยกูก็บอกว่ากูรวย แต่ว่าไม่ต้องห่วงคือผมมีเจตนาที่ดีแน่นอน เติมไปเยอะไหมครับถามทุกวัน เมียพี่ไปไหนดูลูกครับพี่บอยสวัสดีครับคุณพี่บุ๊คครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนไม่ได้สวัสดีทุกคน เลย ไม่ได้สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนนะครับ เรื่องดราม่า มาเข้าเรื่องกันเลยไม่ได้เรื่องตั้งนานแล้วไอสัตว์ คืออย่างนี้ จะเอาภาพประกอบมาเหรอ คือมันมีประเด็นที่ว่า GM เนี่ย เสกของขายมันเริ่มจาก มีคนทักแชทไปหา GM ว่าถ้ามันมีของ ในตลาดเนี่ยของไม่พอหรือของขาดหรืออะไรก็แล้วแต่ทำยังไงครับ GM เขาก็เลยบอกว่ามันก็จะมีการเสกของมาขายเพื่อ เพิ่มสภาพคล่องภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเพิ่มสภาพคล่องสวัสดีทุกคนนะครับทำไมไม่ใส่เสื้อเหลืองครับ วันนี้พักรักในหลวง1วันครับ เสียงนี้มันคือกดซับใช่ครับผมพยายามเอาออกครับคือผมแค่เอาแบบเสียงกดซับแบบเบาๆทำแค่ไหนมันก็ไม่เบา คุณบุ๊คคิดยังไงกับการเสกของเข้าระบบแทนที่เพชรชมพูจะไหลถึงชนชั้นกลางกับชนชั้นล่าง ผมขออนุญาตพูดในมุมเศรษฐศาสตร์นะครับหลายคนอาจจะพูดถึงว่าแค่ด่า GM กัน ในมุมของเศรษฐศาสตร์การแทรกแซง แบบนี้เขาเรียกว่าการแทรกแซงจากภาครัฐมันก็เหมือนกับเห็นราคาลำไย ถูกหรือราคาลำไยแพง เขาก็เลยไปรับซื้อลำไยหรือ จำนำข้าวหรือการประกันราคาพวกนี้คือเรื่องเดียวกัน ข้อดีของเกมหานี่ก็คือคุณได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณเรียนมาในเศรษฐศาสตร์มหภาคได้อย่างเต็มที่ การที่รัฐทำแบบนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเราพูดถึงรัฐเราพูดถึงเกมนะครับไม่ได้พูดถึงรัฐบาล ด่าเกมยังไงให้กระทบสองที่ เราพูดถึงข้อเสียก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผม อวยหรือเข้าข้าง ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกับการทำลักษณะนี้ คือเกมเฮี้ยเนี่ย ผมพูดถึงข้อเสียมันเลยนะ ข้อเสียมันเลยที่คุณไม่ควรทำก็คือคุณไม่ควร ทำราคาของชิ้นใดชิ้นหนึ่งให้มันมี ราคาต่ำสุดและราคาสูงสุด ราคาหญ้าพวกนี้ครับ ที่เซิร์ฟเนมิซิส มันอยู่ที่ประมาณ 3,920 และก็ไม่ขึ้นไปมากกว่านั้น ราคาหญ้าของเซิร์ฟเนมิซิส มันสูงที่สุดแล้วมันตันภาษาชาวบ้านคือมันตัน มันไม่มีแพงกว่านี้ แล้วมันก็ไม่มีถูกกว่านี้ เซิร์ฟเราก็เหมือนกัน หญ้าสองอันเนี้ยครับมันอยู่ราคาเนี้ยมาประมาณ ชาติกว่าๆแล้ว 2,000 นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย supply มันเกินครับ <coughs> ผมอธิบายในเชิงเศรษฐศาสตร์ก่อนสำหรับคุณที่ คิดว่าเขาจะเข้าใจแล้วแต่ผมขออนุญาตพูดในเชิงทฤษฎี ในด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ย demand ซึ่งก็คือความต้องการ supply ซึ่งก็คือ ความต้องการขาย demand คือความต้องการซื้อ เอาสองอย่างนะ demand คือความต้องการซื้อ supply คือความต้องการขาย ทั้งสองอย่างจะถูก นำมารวมไว้ในที่เดียวกันก็คือจะถูกนำมา จะถูกลงมาอยู่ในที่ระดับที่เหมาะสมเองโดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมัน ภาษาทางการเขาเรียกว่า invisible hand หรือก็คือมือที่มองไม่เห็นจะมีมือที่มองไม่เห็นในการช่วยจัดการราคาทุกๆอย่างให้มันอยู่กับที่ หรือก็คือราคาที่มันควรจะเป็นตามหลักเศรษฐศาสตร์ ทีนี้ คุณจะเห็นบางอย่างที่ราคามันถูกมากๆถูกแบบ50เพชรแดง50ถูกต้องราคามันถูกเพราะว่าคนแห่กันไป ขายอาจจะด้วยเป็นของเหลือเลยก็แล้วแต่ก็ปล่อยมันไป สุดท้าย คุณไม่ควรที่จะไปเสือกกลไกตลาด เพราะถ้าคุณเข้าไปเสือกกลไกตลาด มันจะมีคนที่ สองมุมอ่ะ คนที่ขอบคุณสมมุติคุณไปเอาจริงๆนะสมมุติคุณไป ตรึงราคายางอันนี้ผมเอาเรื่องประเทศแล้วกัน ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรสนับสนุน เกษตรกรให้ปลูกยางพาราหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความคิด มันเป็นเรื่องความคิด สมมุติว่า คุณตรึงราคายาง ไว้ที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้บาท จะมีคนเป็นหลายๆแสน